สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก Sweden นะคะ ไม่ค่อยได้อัพคลิปยาวนานเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมแอปเปิลนะคะ เพราะว่าเขาออกลูกแล้วค่ะ วันนี้ที่อัดอยู่ก็วันที่ 12 สิงหาวันแม่พอดีเลยค่ะ ผลเขาเริ่มออกแล้ว แต่คิดว่ายังไม่ได้สุกแบบหวานฉ่ำอะค่ะ แต่เห็นลูกเขาแดงๆเลยก็เลยคิดว่าจะลองไปชิมดูสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมดูบรรยากาศนะคะ แต่ปีนี้แปลกมากเลยค่ะ เพราะว่าแอปเปิลเขาออกลูกน้อย เพราะว่าหน้าหนาวเขายาวนานนะคะ ก็เลยทำให้มีเวลาในการบ่มเพาะลูกได้ระยะสั้นขึ้น แต่ก็ยังพอมีให้เก็บค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศสวนแอปเปิลที่ Sweden กันค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะ ที่เห็นกันบ่อยๆอยู่แล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นวิวร้อยล้านวิวทะเลสาบค่ะ ส่วนด้านซ้ายมืออันนี้คือสวนแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆว่า ลูกแอปเปิลเยอะไหม เมื่อวานมาดูไปแล้วค่ะนิดนึง แปลกมาก ต้นที่ปีที่แล้วเป็นดก ปีนี้ไม่มีลูกเลยค่ะ ส่วนต้นที่ปีที่แล้วไม่มีลูก ปีนี้มีลูกดกขึ้นมาอ้าวงงเลยอากาศ Sweden ปีนี้ ต้นเขาออกลูกไม่ค่อยเยอะค่ะ คือไม่สะพรั่งไม่ฟั่งฟู ถ่ายรูปแล้วดูไม่ค่อยสวย แต่ก็ยังพอมีให้เก็บกินบ้างอะค่ะ อย่างเช่นต้นนี้ ปีที่แล้วคือเยอะมากตกแบบตกใต้ต้นเยอะมาก ปีนี้ไม่มีเลยค่ะ ลูกเดียวก็ไม่มี งงมาก ต้นนี้ก็เหมือนกัน มีอยู่ 2-3 ลูกค่ะ คืองงอ่ะ ปีนี้ขี้เกียจทำงาน ขี้เกียจมีลูก ส่วนต้นนี้มีครึ่งหนึ่งของต้น ยังพอมีบ้าง ปีที่แล้วต้นนี้ก็ดกมาก ปีนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวจะลอง ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แต่คิดว่าคงเปรี้ยวอยู่ เพราะว่ายังไม่สุกดี นี่ค่ะเขาก็ยังมีอยู่ นี่ ลูกยังเล็กอยู่ค่ะ ส่วนเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ปีที่แล้วไม่ออกลูกเลยค่ะ ขี้เกียจออกลูก ปีนี้ขยันมาก เป็นต้นที่ดกที่สุด เท่าที่สำรวจมาต้นนี้ออกลูกเต็มต้นที่สุดเลยค่ะ งงไปอีก ลูกเขาเขียวอมแดงอยู่ ถ้าสุกเต็มที่เขาจะแดงกว่านี้ ต้นนี้เยอะสุดค่ะ เนี่ยค่ะ ที่กิ่งนี่มีทุก เนี่ยเยอะมากเลยค่ะที่กิ่ง ฝนก็เริ่มลงเม็ด ฝนตกทุกวันเลยค่ะ อ๋อฝนเริ่มตกหนัก เอาแล้วไง ต้นนี้มี 2-3 ลูก ปีที่แล้วก็ไม่มีเหมือนกัน ปีนี้ก็มีแค่ 2-3 ลูกค่ะ นี่ไงลูกหนึ่ง ช่อหนึ่งลูกหนึ่งเห็นอยู่ ต้นนี้ก็ไม่มี ปีที่แล้วดก ต้นนี้ปีที่แล้วว่าลูกดกแล้วก็ลูกใหญ่ ใหญ่เกินกำมือ เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่ ปีนี้ไม่มีลูกเลย งงมาก ปีนี้ขี้เกียจทำงาน ส่วนต้นนี้เขาใกล้จะตายแล้วแหละ แล้วเขาก็ผลิตออกมา3ลูก โอเคเลย น่ารัก 3 ลูก ต้นนี้มีค่อนข้างเยอะ ปีที่แล้วก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ลูกเขาจะเล็กๆ แบบเหมือนลูกมะนาว เป็นแอปเปิลพันธุ์เล็ก Stop. Can you describe it? Sweet, sweet,
Sweet.
Or mix together?
พออัดนะเขาจะไม่พูด เขาจะเงียบกริบ You try more.
Mm.
สดจากต้น Sweet sweet or <laughs> I think we can wait until end of August or beginning of September.
Yeah, that's right.
You sweeter more. เนี่ยต้นเนี้ยดกสุดค่ะ แล้วก็เขาดูแดงสด เขาดูแดงสุดแล้ว ในบรรดาทุกๆต้นที่จะลองชิมได้ เดี๋ยวจะเด็ดกิ่งนี้ค่ะ จะเก็บกิ่งนี้กลับไปสัก 4-5 ลูก เอาไปไว้ทำส้มตำหรือไม่ก็ไว้กินกับพริกเกลือต่อ ตอนนี้ที่กินกับพริกเกลือ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกลัวเขาจะร่วง เอามองไม่เห็น นี่ค่ะ เขาจะเปรี้ยวอมหวาน ไม่ฝาด เปรี้ยวน้อยกว่ามะม่วงเบาค่ะ กินกับพริกเกลือได้ แต่ถ้าจะรอหวานแบบฉ่ำๆ ต้องรอประมาณกลางเดือนกันยาค่ะ ตอนนี้กลางเดือนสิงหาเขายังเหมือนยังแก่อยู่ ฝนก็ตกปล่อยๆ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองเด็ดลูกเขียว เขียวแบบไม่มีแดงผสมเลย จะลองชิมดูว่าเขาเปรี้ยวมากไหม เปรี้ยวจี๊ด หรือว่าเปรี้ยวหวาน เพราะว่าลูกที่ชิมไปเมื่อกี้ เขาจะผสมแดง เปลือกเขาจะมีแดงผสมกับเขียว เดี๋ยวขอเด็ดลูกสีเขียว วางพริกเกลือก่อน ขอเด็ดลูกสีเขียวแบบเขียวแป๊ดเลยหนึ่งลูก ชิมว่าเขาเปรี้ยวมากไหม ขอกินไม่ต้องใส่พริกเกลือก่อนนะคะ เปรี้ยว จะกินได้ เขาเปรี้ยวน้อยกว่ามะม่วงเบาเวลาเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวแต่กินได้ ถ้ามีน้ำปลาหวานจะอร่อยกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวเข็ดฟัน เพราะว่าแอปเปิลเขาไม่ได้เปรี้ยวจี๊ด พริกเกลือขึ้นมาต่อค่ะ นี่ ฝนก็เริ่มตก ถ้ายิ่งแบบพริกเกลือจะ อร่อยขึ้น นิดนึง เพราะเขาจะมีความเค็มๆเผ็ดๆ แต่เขาจะสดกรอบ เพราะว่า กินอยู่ใต้ต้นเลยค่ะ ฝนก็ตกอ่ะ นี่ค่ะ กรอบสดมากค่ะ กัดคือดังควบ ลูกเขาเขียวทั้งลูกทั้งผล แต่เขาก็ไม่ได้เปรี้ยวแบบเข็ดฟันนะคะ ยังกินได้อยู่ ได้น้ำจิ้มมาหน่อยหนึ่งนะ อร่อยเลย อร่อยมาก สำหรับคนที่ชอบกินกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวจะเด็ดกลับไปไว้ทำส้มตำสัก 4-5 ลูก วางพริกเกลือก่อน นี่ เอาลูกที่มีสีแดงแกมเขียวดีกว่า ดูแล้วรสชาติเขาเป็นมิตรกว่า นี่ค่ะ ลูกนี้มีสีแดงปน พอแล้ว หกลูก เพราะว่าปล่อยให้เขาสุกต่อ อันนี้กะเอาไปทำส้มตำกินขำๆระหว่างรอสุก มีอีกนิดหน่อย หมดละเหลือแต่แกน อร่อยเลยค่ะ ตะกร้าที่เอามาใส่ แต่ข้างในมันมีแค่หกลูก เพราะว่าแค่ลองมันเด็ดดูเอาไปชิม เดี๋ยวรอให้เขาสุกให้ดีกว่านี้ก่อนค่ะ รีบเข้าบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้ามาบ้านซัมเมอร์เฮาส์อีกนะคะ จะมาถ่ายแอปเปิลให้ดูใหม่ค่ะว่าเขาสุกเยอะขึ้นไหมในระหว่าง1อาทิตย์ แต่วันนี้คือลองชิมดูก่อนค่ะ นี่เป็นการชิมครั้งแรกของปีนะคะว่าโอเคแล้วแหละเขาเริ่มแดงแล้วและรสชาติเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเขาจะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนแดงทั้งผล ตอนนี้มีเขียวปนแดงหรือว่ายังมีเขียวทั้งลูกอยู่ แต่ต้นที่ทานต้นนี้ทานได้ค่ะ แต่ต้องใช้น้ำจิ้มหน่อยนึง แต่ถ้าคนที่ชอบหวานก็ต้องรออยู่อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ค่ะถึงจะได้ แต่ถ้าคนที่ชอบกินกับพริกเกลือก็คือได้เลยแหละตอนเนี้ย หวานอร่อยฉ่ำเลยค่ะ บรรยากาศก็อึมครึมนะคะ ตอนนี้เพราะว่าฝนตกอีกแล้วค่ะ ขออนุญาตลาวิ่งหนีฝนเข้าบ้านไปก่อนนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าจะถ่ายมาให้ชมใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มือไหว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามือถืออันนี้อยู่ <laughs> ถือที่เก็บแอปเปิลอยู่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ถ่ายให้ดูบรรยากาศ